สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง Butsakon Online ค่ะ ในช่วงหลังหน้านานี้เรายังคงมีอาหารจากธรรมชาติให้ได้กินอยู่เรื่อยๆ นะคะ อย่างเช่น หนูนาหรือหนูพุกค่ะ คลิปก่อนนี้บุษกรเคยนำเสนอวิธีการทำอาหารจากหนูนาในเมนูหมกหนูนาไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำอาหารจากหนูนาอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คืออ่อมหนูนาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หมกหนูเฮ็ดไปแล้ว มื้อนี้ว่าสิหมกก็เลยเดิกโพด เฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทัน
เลยเปลี่ยนเป็นอ่อม
ก็นั่นตั๊ว
หนูพุกคือเก่าเด้เนาะนี่ ตอนหมกก็แซ่บแล้วแหละ แต่มันใช้เวลาเฮ็ดโดนเนาะ ใช้เครื่องหลาย เฮาเฮ็ดอ่อมก็สิได้กินไว เวียกหลาย
โอ้ย
เวียกบ่แล้วเลยได้เฮ็ดเดิก ก็เลยต้องเป็นเมนูเร่งด่วน ใช้เวลาหลายบ่ได้ เวลาน้อย อ่อมหนู มื้อนี้อ่อมเคิ่งโตเนาะ หนูตัวใหญ่ ใส่ตะไคร้สามหัว สำหรับตำพริกแกง กระเทียมบ่มีมื้อนี้ก็บ่เป็นหยัง ใส่เอาตามที่มีเฮานี่ล่ะ ง่ายๆ เฮานี่ล่ะ ตำพริกแกง อันนี้หนู หนูเคิ่งโตเนาะ ตัวใหญ่เลยอ่อมแค่เคิ่งโต หั่นแล้ว มะเขือเปราะ กรอบๆ สดๆ จากสวน ปลอดสาร กินอร่อย
ทีหลัง
มะเขือเปราะ ต้นหอม แล้วก็ผักแก่นขมหรือผักขมบ้านเฮานี่ล่ะจ้า ตำพริกแกง พริกแกงง่ายๆ เฮาก็มีแต่ตะไคร้กับพริกแห้งเนาะ กับเกลือ แล้วก็ผงชูรส ผงนัว มื้อนี้ ต้นหอม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเด้อ
คั่วก่อน คั่วแกงไหม้หม้อ
ปลาร้าสำเร็จรูป ปลาร้าปรุงรสสำเร็จรูป
เพิ่มกลิ่น คั่ว น้ำมันข้นนัว
ข้าวคั่วเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นให้น้ำอ่อมหนูมีความข้นความนัว
เติมน้ำต้มสุกนิดหน่อย
เข้ากัน ลาบงัวเว้ย
ผักขมก็เพิ่มรสชาติขึ้นมาอีกรสชาติหนึ่ง
ไข่อ่อมบาง อ่อมนี่
ช่วงที่รอคั่วหนูก็มาเฮ็ดเตรียมผักกันต่อจ้า
ผักธรรมชาติก็บ่สิบ่งามบ่เขียวอัวรัวคือผักตลาดทั่วไปล่ะเนาะ แก่นๆ จั่งซี้ล่ะแฮ่งหอมดี
แก่แม่ง นี่เราซุ่มมันหอม
แฮ่งเข้มข้นแฮ่งหอม หอมข้าวคั่วเด้อนี่ <laughs> หอมกลิ่นข้าวคั่ว
คั่วให้เกิดกลิ่นหอม ให้พริกแกง
ใส่พริกแกง
ผสมเข้ากันกับเนื้อหนู จากนั้นเราก็เติมน้ำต้มสุกลงไปอีกจ้า น้ำแกงอ่อมค่อนข้างใส บ่มีความข้นเหนียวนะคะ ก็เลยเพิ่มความข้นเหนียวและรสชาติ โดยการใส่ข้าวคั่วลงไปอีกค่ะ
ข้นนะ น้ำมันสิบ่ข้น
ลองชิมรสชาติเบิ่งเด้อค่ะ ปรับปรุงเพิ่มได้ตามที่ชอบเลยค่ะในตอนนี้ เพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างก็สุกดีแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ผักลงไปเนาะ ใส่ผักหอมลงไปก่อน ตามด้วยผักขมหรือผักแก่นขมนี่ล่ะจ้า
จะต้องใส่มันก็ได้ครับผม
แค่พอเหมาะพอดี บ่มีพริกหลอมาใส่เนาะ
โอ้ย แค่นี้ครับ เดี๋ยวก็แห้ง
เบิดแล้ว
กินแล้ว เติมน้ำอีกรอบก็มันข้นแล้วก็ปรุงเลย
น้ำน้อยไปนิดนึงเนาะ
มักแกงจั่งซี้ก็มัก
เติมน้ำลงไปจักหน่อย พอได้ซดน้ำแซ่บ
ๆ ถ้ามาแคนเมื่อกี้ก็ได้แล้วเนาะ แต่เราอยากเอาน้ำจักหน่อยพอได้ซดเจาะ
พอได้ลองคอ แม่งดอกแซ่บ คนหน่อยหนึ่งปรุงเลย
สีสัน สีสันและกลิ่น น่ารับประทานมาก หนูเคิ่งโตก็ได้ถ้วยบักใหญ่พู้นล่ะเนาะ อยู่ในหม้อก็ยังได้อีกถ้วยหนึ่ง อีกเคิ่งหนึ่งก็เอาไปปิ้งย่างได้อีก เดี๋ยวสิ ปึ๊บ โอ้ สุดยอด
เจริญอาหาร
หวังว่าเพื่อนๆ จะชอบคลิปนี้ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ